พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงจัดบุคคล ให้เป็นระดับให้เป็นประเภท ที่เกิดมาในโลกนี้ มีอยู่สามสี่จำพวก พวกหนึ่ง พวก under development พวกด้อยพัฒนาไม่พัฒนาใช้ภาษาสมัยใหม่ under development หรือว่า non development ไปเลยไม่มีการพัฒนา ภาษาภาษาของท่านท่านใช้คำว่า อนุ โสตคามิง พวกตามกระแสกิเลสตัณหา แล้วแต่มันสิเป็นไปอีวันท่อง ไปกับมันเลยเพิ่นอยากทำอะไรก็ทำมันอยากพูดอะไรก็พูดมันอยากกินก็กินมันอยากหลับก็หลับมันอยากนอนก็นอน มันมีการควบคุมปล่อยให้ไปตามกระแสของสัญชาตญาณ พวกนี้พวกล้าหลัง ยังไม่ได้พัฒนา ส่วนพวกที่สอง น่าจะเป็นพวกเราในกลุ่มนี้ พวก developing กำลังพัฒนา ภาษาพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ทรงตรัสว่า ปฏิโสตคามิงปุคโล บุคคล ผู้ฝึกหัดพัฒนาฟื้นทวนสวนขัด ต่อกระแสแห่งกิเลสตัณหาความเคยชินสัญชาตญาณ มาสู่ภาวิตญาณดังที่เราเคยพูดแล้ว ไม่ตามใจกิเลสตัณหา ไม่ตามใจความรู้สึกของสัญชาตญาณ จึงต้องมาฝึกตอนนี้มีอีกคำหนึ่งว่าทรมานนะมาทรมาน ทระมานะ มานะนี่แปลว่าใจ ข่มใจทรมานใจ ฝืนกระแสของมัน บาลีจะใช้คำว่าธรรมะธรรมีนะ ข่ม กำราบพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่งามของจิตทวนกระแสมัน นี่ประเภทที่สอง ประเภทที่สาม พวกนี้ ไม่ทวน ไม่ตาม จะเรียกว่า post development ผ่านพ้นการพัฒนามาพอสมควร ภาษาท่านภาษาพระท่านท่านใช้คำว่า ทิตัตโต ทิตัตโตปุคโล บุคคลผู้ตั้งมั่นแล้วในอริยญาธรรมนี้ ไม่ไม่มีวันที่ไหลไปตามกระแส การเป็นอยู่ก็ไม่รู้สึกว่าจะฝืนทวนสวนขัด เห็นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในการฝึกหัดพัฒนา กลายเป็นเรื่องสนุกสนานด้วย ตื่นมาตีหนึ่งตีสองมานั่งสมาธิอยู่อย่างนี้ ไม่รู้สึกฝืนทวนสวนขัดกลายเป็นเรื่องความสุขด้วยซ้ำไป ตัวนี้ เพราะอะไร มันมีตัวให้เกิดความสุขถ้าเรียกถ้าเรียกว่า สุขัสสาหาโร มีอาหารแห่งความสุข อ้าวคำใหม่ๆอย่างนี้ช่วยจำไว้บ้างพวกเรา สุขัสสาหาโรอาหารแห่งความสุข มีอะไรเป็นอาหารแห่งความสุข ศรัทธา ศีล จาคะปัญญา มีชื่อแปลกมากคำสี่ประเภทนี้มีชื่อมาก คำอย่างนี้ก็มี สุขสาหาหารธรรมัง ทำมันเป็นอาหารแห่งความสุขนำมาซึ่งความสุข อาหารนั้นแปลว่านำมานะ สัพเพสัตตาอาหารติทิตา สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ได้มีชีวิตตั้งอยู่ได้นำมาตั้งอยู่ได้ด้วยความด้วยอาหาร มันแปลไปอีกแบบหนึ่งไปอย่างนั้น สุขัสสาหาโรมีอาหารแห่งความสุข เยจะสัทธันจะสีลังจะปาสาทางธรรมทัสนัง เตเวกาเรนะปเจติพมจริโยคทังสุขันติ บุคคลใดไปพูดถึงพร้อมด้วยศรัทธา และศีล มั่นคงดีงามแล้ว เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีการ เสียสละจาคะ มันจะออกมาในโลก ปาสาถังธรรมทัศนัง ปาสาถังคือมีจิตใจเลื่อมใส แสดงออกมาทางกายคือเป็นผู้เสียสละช่วยสนับสนุนกิจกรรมกิจการ ของวัดวาของพระศาสนาสนับสนุนบำรุง พระพุทธศาสนาบูชาพระรัตนตรัย แสดงออกมาทางกาย ด้วยการเสียสละสนับสนุนปัจจัย อันนี้ท่านใช้คำว่าปาสาถัง คือเลื่อมใส ทางใจมันมองไม่เห็นมันเห็นแต่อาการกิริยาทางกาย ท่านจะจะเอาคำนี้มาเป็นคำแทนคำว่าจาคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งปาสาทางตัวนี้เป็นเป็นเป็นไวยพจน์แทนให้ให้รู้จักว่าจาคะจะต้องออกมาทางโลกเลื่อมใส เสียสละช่วยเหลือ อย่างอยู่ดีๆ คิดได้คิดดีก็พากันใจสร้างห้องน้ำนั่นนั่นปลาสถังนั่นปลาสถังนะ เก็บเงินเก็บทองมาจะพากันสร้างห้องน้ำว่าปีหน้าถ้ามาใหม่จะไม่ต้องเข้าคิว เนี่ยมันออกมาเลยออกมาเพราะอะไร ธรรมทัศนัง เห็นอยู่ซึ่งสภาวะอันนี้สภาวะธรรมเนี่ย โอ้ยมาประพฤติปฏิบัติกันมากมายมันเกิดความทุกข์ เข้าคิวก็รอ เสียเวลาจะไปนั่งสมาธิภาวนาเสียเวลาที่จะไปรอคอยฟังธรรมต้องให้ท่านครูบาอาจารย์มามาคอยเรา ถ้าอย่างนี้ เรามารวมกันเถอะ สร้างห้องน้ำคนละเล็กคนละนั่นมันออกมาอย่างนี้ มันจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มที่ว่า เยจะสทันจะสีรันจะปาซาทางธรรมทัศนัง ทัศนะไปว่าเห็น ธรรมตัวนี้มีความหมายกว้างครอบจักรวาล สภาวะทั้งหมดก็ชื่อว่าธรรม ทรงไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ชื่อว่าธรรม สัพเพธรรมาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นธรรม แต่อันนี้เห็นเห็นเห็นปัญหา เห็นเหตุให้เกิดปัญหาเห็นประโยชน์ด้วย เห็นโทษด้วย เห็นสภาวะเหล่านี้จึงว่า ธรรมทัศนังเห็นอยู่ซึ่งธรรม อันนี้เป็นเป็นชื่อของปัญญา บุคคลใดเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา และศีลอย่างมั่นคง เป็นผู้มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวแล้ว เห็นอยู่ซึ่ง ธรรมอันประเสริฐอริยธรรมนี้ เตเวกาเรนะปัจเจนติ พรหมจริโยคถังสุขันติ คำนี้แปลกมากไพเราะด้วย เขาย่อม มีความสุขยังลงสู่พรหมจรรย์ พรหมประเสริฐ จันจริยะความเป็นไปแห่งชีวิตอันประเสริฐชีวิตดีงามจะมีความสุขไปเรื่อยๆสุขที่ได้ให้สุขที่ได้ทำคุณงามความดีมีความสุขไม่เบื่อหน่าย จะเรียกว่าสุขสาหาโรอาหารทำกลุ่มนี้ ศรัทธาศีล จาคะปัญญาสี่ข้อนี้ เป็นโสตปริยังคะเป็นองค์คุณของของผู้เข้าถึงโสดาบัน ในขณะเดียวกันเดียวกันยังหล่อเลี้ยงชีวิตที่ดำเนินอยู่ดำรงอยู่ว่าเป็นสุขสาหาโร อาหารแห่งความสุขนำมาซึ่งความสุข ภาษาพระที่บอกว่าสุขสาหาโร ถ้าแปลเป็นภาษาฝรั่งเขาว่า pleasure in work พรหมจริโยคทังสุขันติ มีความสุขอันอย่างลงสู่พรหมจรรย์อันดีงามพฤติกรรมอันดีงาม มาตรงกับภาษาฝรั่งว่า pleasure in work สดชื่น เบิกบานแจ่มใสมีความสุขความพอใจในการในงาน ไม่ได้จำใจนะ ทำด้วยความพอใจมีความสุขด้วยไม่เบื่อไม่หน่าย ตื่นมาแต่ตีหนึ่งตีสอง ไม่ใช่ตื่นมาทรมานตัวเองคิดว่านี่มันเกิดมาทรมานกิเลสมีความสุขใจด้วยที่ได้ฝึกได้หัดได้พัฒนา โกนก็โกนไป ตื่นก็ตื่นขึ้น นั่งรับเป็นแล้วเด้เลยเบอร์สลับที่รีไปแล้ว บ่คือมือแรกว่าใด วันแรกมายังนั่งหลับไม่เป็น งอกบ้างแงกบ้าง แต่วันนี้ตัวสู้เลย วันที่ละงอกเท่า ใช้ได้ พระพุทธเจ้าว่าน่ารักนะ การที่เราตื่นมานั่งหลับกันได้ดึกๆดื่นๆไม่ใช่ธรรมดานะ ตื่นมาเห็นให้เทวดาเงืด ถ้าเป็นเป็นทางภาคกลางจะไม่รู้เรื่องคำนี้คำว่าเงืดเป็นภาษาลาวคำเดียว หมายถึงอัศจรรย์ ประหลาด แปลกใจ งงงุนงง งึด อัจฉริยังพันเต น่าอัศจรรย์จริงพระเจ้าข้า ถ้าเป็นภาษาลาวในในเวลาเป็นได้เงืดเด้เขาหน่อยนะ หนังสือเก่าๆสมันตปาสาธิกาผูกใหญ่ๆตั้งยี่สิบห้าผูกไปอ่านไปอ่านดูจะเห็นเห็นข้อคำเหล่านี้มาก แต่นี้คงจะถูกเผาไปหมดเกือบหมดแล้วล่ะคงจะไม่มี อัจฉริยังพันเตโขภควาเป็นตังเงเดเขาหน่อยว่าอย่างนี้นะ ภาษาไทยว่าน่าอัศจรรย์จริงอภูตังพันเตไม่เคยมี อัจฉริยังพันเตไม่เคยน่าอัศจรรย์ วันหนึ่งตอนดึกๆอย่างนี้แหละ ตามมาดี ตอนดึกๆอย่างนี้แหละวันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา พระองค์ทรงนั่งอยู่ในป่า ดึกลมหนาวพัด ลมลมหนาว กระพือพัดจากเทือกเขาหิมาลัย หอบเอาความหนาวเหน็บอันเย็นเยือก ด้วยกลิ่นไอของหิมะ พระองค์ทรงนั่ง อยู่ในอิริยาบถ ที่ สงบนิ่งด้วยความสุขในวิหารธรรม หลังจากนั้นก็มีพระสงฆ์ สาวกบางพวกบางองค์ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่แต่ก็ฝึกตนก็ไปนั่งอยู่ข้างๆหลับบ้างงกบ้างแงกบ้างอย่างพวกเรานี่แหละ เทวดาเหาะมาเป็นฝูง เทวดาจะมาตอนดึกๆนะ มาแล้วเรือลงไปเห็นเอ บุคคลเหล่านี้ เป็นผู้มีความสุขหรือเป็นผู้มีความทุกข์ก็ได้ คนเหล่านี้มีความสุขหรือเป็นคนมีความทุกข์เนาะ แต่ว่ามีความทุกข์ก็ไม่เชิง นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้พูดใดจากัน เงียบ ไม่กระดุกกระดิกเลย ธรรมดาถ้าคนมีความทุกข์มันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันต้องพลิกไปพลิกมามันต้องกระสับกระส่ายกระวนกระวาย อันนี้ไม่น่าจะมีความทุกข์ เอ๊ถ้าดูอีกที น่าจะมีความสุข ธรรมดาคนมีความสุขมันนั่งอยู่ได้นานๆทำอะไรได้นานๆบุคคลเหล่านี้น่าจะมีความสุข เอ ถ้าจะว่าความสุขมันจะสุขได้อย่างไรนั่งอยู่เฉยๆอยู่ในป่าในดง ตาก็ไม่ได้ดูหูก็ได้ฟังพูดจาก็ไม่ได้พูดกัน บ้าคือเป็นเรื่องเงินทนองทุ่มในประทัด เทวดามาว่า น่าอัศจรรย์ เทวดาขี่ดื้อมีได้ละคน มู่ไปเร็วบ่ไป เพื่อนผ่านไปไอ้หมอนี่มันสงสัยมันก็กลับมา คนเทวดาตัวนี้เป็นเป็นเทวดาชอบสนุกชื่อว่านันทเทพนันทะแปลว่าเพลิดเพลินเทวดาชอบเพลิดเพลินเพื่อนนี่ เรามาถามมู่ไปเลยมาจอบถาม มาถามมันกันนะว่า ข้าแต่มหาสมณะผู้เจริญ พวกท่านทั้งหลาย นั่งสงบเสงี่ยมอยู่ในป่าลมหนาวก็เพอพัด หิมะปกคลุมบนยอดเขาเย็นเยือกอย่างนี้ท่านมีความสุขหรือท่านมีความทุกข์ ถ้าท่านมีความสุขท่านจะเพลิดเพลินด้วยเรื่องอะไร ตาก็ไม่ได้ดูหูก็ไม่ได้ฟังปากก็ไม่ได้พูดกัน เอ พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ว่าอะไรมันมันก็พูดของมันไปอย่างนั้นพร่ำไป ถ้าท่านทั้งหลายมีความทุกข์ทำไมนั่งได้อยู่เฉยๆธรรมดาคนทุกข์มันต้องกระสับกระส่ายกระวนกระวาย ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ จะว่ามีความทุกข์ก็ไม่ใช่จะว่ามีความสุขก็ไม่ใช่จะว่ามีความเพลิดเพลินก็ไม่ใช่ ถ้าไม่มีความเพลิดเพลินมันจะมีความสุขได้อย่างไรมองดู พระพุทธเจ้าว่าอย่างไง ดูก่อนเทวดาเราไม่มีความเพลิดเพลิน เราไม่มีความสุขเราไม่มีความทุกข์ คนมีความทุกข์นั่นแหละจึงเพลิดเพลิน คนเพลิดเพลินนั่นแหละคือคนมีความทุกข์ ไอ้เดี๋ยวพอพวกไปกินเหล้ากินเพิ่งมาลองมาแล้วมันทุกข์ได้แม่นบอก มันนั่งบ่ได้คือเฮาได้แม่นบอก นันทิโตวัทุคิโตโหติทุกเขเยวะโหตินันทิโต คนเพลิดเพลินนั่นแหละจึงชื่อว่าเป็นคนมีความทุกข์ คนมีความทุกข์นั่นแหละจึงแสวงหาความเพลิดเพลิน ทุกข์เสียดายมาหาเรามากินอุกอังสังกัญญาไปหาเบิ่งหมอลองหมอลำตีกันขากัน เอาขี้เป็ดไปเช็ดขี้ไก่ เหม็นใหญ่ไปก็เอาว่าหอปาดเป็นนี่เป็นสิน เอาไฟไปดับไฟก็ยิ่งทุกข์ นี่พวกเราพวกมาฝึกตน ไม่ทุกข์ดอก แต่จะมีความสุขถ้าเรามีธรรมสิบประการนี้ขึ้นมา บุคคลกลุ่มนี้เป็นเป็นกลุ่มทิตัตโต กลุ่มที่สาม ไม่ได้ทวนนะตอนนี้ฟื้นฟื้นมานานแล้วมันชินกับการฟื้นทวนสวนขัดนี่แล้ว มันชินกับการฝึกปฏิโสตคามิงทวนกระแสของกิเลสตัณหา เมื่อมันชินแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ทวน ดูๆเข้าไปมันจะมีความสุขด้วยจะซ้ำไปมั่นใจในพฤติกรรมของตนเอง มั่นใจในการกระทำนี้ จิตใจไม่กระวนกระวายด้วยการอยากจะได้ใจจะมีใจจะเป็น คือตัวจาคะตัวนี้มันจะปลดปล่อยอยู่เสมอปัญญาก็เห็นอยู่ ก็เลยเป็นเป็นเป็นอาหารแห่งความสุข ท่านก็เลยเรียกคนกลุ่มนี้ว่าพวกติทิตัตโตปุคโล ผู้ตั้งมั่นอยู่ในน้ำ ไม่จมน้ำไม่ว่าน้ำจะไหลแรงหรือจะไหลค่อยไม่รู้สึกว่าเป็นทวนเป็นฝืน ไม่รู้สึกว่าตามน้ำไม่รู้สึกว่าตามกระแสหรือทวนกระแส แต่รู้สึกทรงตัวได้อยู่ในกระแสทุกกระแส ไม่ว่าโลกนี้ ธรรมชาตินี้บ้านเมืองนี้จะผันผวนแปรปรวนอย่างไรชีวิตนี้จะขึ้นจะลงอย่างไร แต่ใจก็พออยู่ได้มันเป็นทุกข์มันถึงกับไปผูกคอตาย อย่างนี้เรียกว่าทิตัตโต มีภาวะที่ตั้งมั่นทางจิตใจ ไม่รุ่มรุ่มดอนดอนไม่กระวนกระวายไม่ทุกข์ไม่ร้อน มีน้ำซ้ำมีมีมีอาหารด้วย สุขซ่าห้าโรอาหารแห่งความสุขเกิดขึ้น เตเวกาเลนะปเจนติพมจรพมจริโยคทังสุขันติ ในขณะนั้นเขาจะมีชีวิต มีความสุขอันยังลงสู่พรหมจรรย์คือพฤติกรรมที่ดีงามของเขา คิดไปข้างหน้าก็มีหวัง คิดย้อนหลัง ก็เบาใจ สบายใจ คิดไปย้อนหลังคิดถึงถึงศีลถึงพฤติกรรม เราไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำให้ผู้ใดเดือดร้อนด้วยกายด้วยวาจาของเรา มันก็เบาใจ ฉะนั้นคนอื่นจะมาเบียดเบียนเรา แต่คิดไปข้างหน้า ฐานะนี้ไม่มีอะไรก็ตามถ้าชาติหน้ามีจริง ถ้ากรรมนี้มีผลจริงก็เบาใจมีหวังว่าเราจะได้สิ่งที่ดีที่งามเพราะเราทำได้สิ่งที่ดีที่งามมันมั่นใจ เกิด confidence ขึ้นมา เกิดความมั่นใจ ในศักยภาพของความเป็นมนุษย์อย่างเรา สัมพันธ์กับจุดมุ่งหมายข้างหน้าอันดีงาม แน่นอนตัวนี้ชื่อว่าอาอันนี้ท่านชื่อว่าอาการวตีสถาและก็อาการสตาอาจารสถาไม่หมั่นบั่นแบบไม่บั่นไหว พวกสาม พวกที่สี่ ยังมีอีกนะ พวกตีนโนปารคโต ก้าวข้ามข้ามข้ามฝั่งไปได้ไปถึงฝั่งข้ามขั้นพ้นพ้นห่วงน้ำไปได้ เหล่านี้ เริ่มตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป ไปถึงพระอรหันต์ อย่างพวกเรานี้ ขี้ลิ้วขี้เหร่ก็ขอให้เป็นพวกปฏิโสตคามิง ทวนกระแสเนาะพอมาทวนมาขนาดนี้แล้ว จนจะผ่านไป แล้วเราจะทีตัดโตได้ไหมต้องตรวจสอบ